โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมา ทำอะไรเดี๋ยวก็รู้กันนะฮะ ก็วันนี้นะครับผมจะมา เย่เย่เย่ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวยังให้ดูไม่ได้ วันนี้นะครับผมจะมาฉลอง จำนวนการดู100นะครับ100 วิว นะแต่ตอนนี้มันเกินไปแล้ว111 วิวแล้วนะครับ จำนวนนาทีที่ดู57นะครับ สมาชิก6คนนะครับ แต่ความจริงเป็น9คนแล้วนะฮะ เรามาดูแม่หน้าแมวกันดีกว่า ฉลองเฮ้ยแมวให้ดูเต็มหน้าเลย ฉลอง <laughs> ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ว่า <coughs> มาดูกันนะครับ มาติดตามมากดไลค์นะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านเจมเลยนะครับ ขอบคุณหน้าที่นี้เลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูใน YouTube เราดีกว่า ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์เราก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับกำลังลง GTA นะครับ แบบเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวเงาะที่คลิปผมเหลือเท่านี้ผมก็บอกไปแล้วนะครับ ในคลิป Terraria EP 2นะฮะ เริ่มใหม่เลยนะครับ บอกไปแล้วนะไปใครอยากรู้เข้ามา ดูกันได้เลยนะวิวจะได้เพิ่ม <laughs> นี่ก็คือ วิธีการลองใหม่ๆนะครับ <coughs> ขอบคุณทุกท่านด้วยจริงๆเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ทุกๆคลิปด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe หรือว่าติดตามบอกอีกครั้งว่า นะฮะ ก็อย่าลืมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ดูเลยนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับพิมพ์ตามผมนะครับ นี่ครับ ตามนี้เลย เย้ โอเคนะครับ มาต่อเลย เย่เย่เย่มาฉลองนะครับ นี่ก็คือที่ผมพิมพ์เมื่อกี้นะ feather เนี่ย แปลว่าขนนก นี่ครับ caster game เนี่ยแปลว่าขนนก cat game ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ครับ นะครับ นี่ก็เป็นวิดีโอนะครับเพิ่งลงเสร็จเมื่อกี้เอง GTA นะครับ4นาทีนับไม่นานนะครับ ไม่นาน นี่ก็เป็น playlist นะครับ นี่วิดีโอที่ชอบ นี่ก็เป็น Terraria นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตาม เย่ตบมือ ตบมือเลยตบมือตบมือครับตบมือ นี่ครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe หรือว่าติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดแชร์เช่นกันนะครับ bye สำหรับคลิปฉลองคลิปนี้ bye คลาส bye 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 bye